สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดฉ่าหอยแมลงภู่กันนะคะ แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี หอมแดง กระเทียม พริกขี้หนูสวน น้ำตาลทราย พริกชี้ฟ้าสีส้ม พริกชี้ฟ้าสีแดง ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลา กระชายหั่นฝอย พริกชี้ฟ้าแดงซอย ในส่วนของข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้เราจะเอาไว้ใส่ตอนที่ลวกหอยแมลงภู่ค่ะ มะเขือเปราะ พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด โหระพา ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ หอยแมลงภู่วันนี้เราซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราใช้ปลายมีดแหลมๆขูดหอยนะคะ ที่ติดบริเวณเปลือกหอยแมลงภู่ แล้วก็จะมีขนบริเวณนี้เขาเรียกว่าหนวดนะคะ เราจะไม่ดึงเข้าหาตัวนะคะ เราจะดึงไปข้างหน้านะคะ เพราะเวลาดึงเนี่ยมันจะค่อนข้างเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการโขลกพริกเพื่อสำหรับผัดฉ่ากันนะคะ พริกชี้ฟ้าสีส้มนะคะ พริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราโขลกพริกก่อนนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ กระเทียม พอพริกเราเริ่มละเอียดแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องให้ละเอียดมาก เราจะใส่หอมแดงลงไปค่ะ เครื่องแกงผัดฉ่านะคะ เราจะตำแบบพอหยาบนะคะ จะไม่ตำละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการลวกหอยแมลงภู่ต่อเลยค่ะ เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาหอยแมลงภู่นะคะ ลงไปต้มค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้หอยแมลงภู่สุกก่อนนะคะ วิธีการจะเช็คว่าหอยแมลงภู่สุกแล้วหรือยังนะคะ ง่ายมากเลยจะสังเกตนะคะ หอยแมลงภู่เนี่ยปากเขาจะค่อยๆเริ่มอ้าออกมานะคะ เดี๋ยวเรารอให้หอยแมลงภู่สุกก่อนค่ะ หอยเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่สังเกตปากจะเริ่มอ้าขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้กลิ่นหอมของเครื่องต้มยำนะคะลอยขึ้นมาเลยค่ะน้ำเราเริ่มเดือดจัดแล้วนะคะหอยก็เริ่มทยอยสุกตอนนี้หอยแมลงภู่เราก็สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นใส่ในน้ำเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแช่ในน้ำเย็นนะคะหอยเราจะได้หายร้อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะฝาออกค่ะ ตอนนี้หอยแมลงภู่เรานะคะหายร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะเอาฝาออกข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตอนเราแกะเราก็เอาน้ำออกด้วยนะคะหลังจากที่เราแกะหอยแมลงภู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราไปเตรียมผัดกันเลยค่ะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ไฟแรงในการผัดเครื่องแกงนะคะผัดให้หอมเลยค่ะ ให้มีกลิ่นฉุนได้ยิ่งดีเลยค่ะ เครื่องแกงเราหอมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะมะเขือเปราะนี้เราแช่ในน้ำเกลือนะคะเพราะมะเขือจะสุกยากค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดมะเขือให้สุกก่อนนะคะ ตามด้วยกระชายหั่นฝอยค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสชาติกันก่อนเลยค่ะ ซอสหอยนางรม 2ช้อนค่ะ ซอสปรุงรส2ช้อน น้ำปลาเราใส่ครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทราย เราใส่1ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันได้เลยนะคะ รสชาติผัดฉ่าก็จะต้องมีรสชาติเผ็ดนะคะ หวานนำเค็มตามเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาหอยแมลงภู่ที่เราแกะไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยอ่อนค่ะ ใบมะกรูด เราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะ ผัดให้ส่วนผสมนะคะ เข้ากันให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ใบโหระพาลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่โหระพาลงไปเลยค่ะ พริกชี้ฟ้าสีแดง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานกันได้เลย เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยแมลงภู่ผัดฉ่าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ